เอาชีวิตรอดจากพ่อหมูฆาตกร อู้สุดยอดไปเลย อย่างนี้ผมต้องเล่นแล้วแหละนะ ผมอยากหนีจาก
พ่อหมูสุดโหดแล้วล่ะ
อุ้ย พ่อหมูสุดโหด หมู ป่วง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 เอาปืนหมด เสียงหมูดุมากเลยครับเนี่ย ผมต้องจัดการมันแล้ว เห็นไหมมันไล่เพื่อนผมเลยหมู หมูหลุดคอก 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 มานี่ดิวะ โป่ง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  หมู อู้อู้หมูหลุดคอก หมูหลุดคอก หมู หมูผมเป็นหมูนะ ผมเป็นหมู หมู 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 ยิงหมู เอาตาย ตาย เอาเอาเอา โอ้ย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  ไม่ตาย โป้งโป้งโป้ง ผมเป็นหมู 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 ผมเป็นหมูใจเย็นครับเดี๋ยว เอ้ย โอ้ยเฮ้ยมีรถด้วย โอ้ย โอ้หมูมา หมูมา หมูมา เพื่อนเพื่อน ไปเร็วหมูหลุดคอก โป้งโป้ง เฮ้ย มันว่าหมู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  มาดิวะมาดิวะ เฮ้ยวิ่งเร็วจังวะลงเล่นตมก่อนลงเล่นตมก่อนลงเล่นตมก่อนไม่ พริกไทยโคนเฮ้ยยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มสุดหล่อของข้าพเจ้าเอง และนี่คือโรงเพาะเนื้อนะครับ เนื้อหมูกลิ้งด้วยนะครับเนี่ย โอ้มีหมูตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะสร้างหมูตัวหนึ่ง ยังสร้างไม่ได้ครับ เรายังไม่มีเงินนะครับ เราต้องเก็บเนื้อ หมู แบบนี้คือการทำโรงเพาะเนื้อหมูนะครับ ต้องเอาเนื้อยัดใส่ตรงนี้เพื่อแปรรูปเนื้อ ว้าว เนื้อหมู ผมมีเงิน9 บาทแล้ว แต่ยังไม่เพียงพอสำหรับการขยายฟาร์มนี้ เราก็ต้องเก็บเนื้อพวกนี้ด้วย เพื่อที่จะทำโรงเพาะเนื้อหมูให้เจริญเติบโตนี่รูปปั้น ของคนที่ประสบความสำเร็จในการสร้างฟาร์มเพาะเลี้ยงหมู ถ้าเขาทำได้ ผมต้องทำได้ดีกว่า <laughs> เฮ้ยผมได้หมู2 ตัวแล้ว นี่เก็บเนื้อเลยเนื้อหมู ยัดใส่ตรงนี้เพื่อแปรรูปไปกลายเป็นเงินแล้วเอาไปขาย ผมไม่รู้ว่าใครซื้อได้นะ ได้โดยพ่อค้าเขียงหมูแถวบ้านนะ เก็บเนื้อหมู เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็รอสัก5-4 วิเพื่อที่จะขยายฟาร์มให้เจริญเติบโต ผมเนี่ยเรียนจบแล้วมาทำฟาร์มหมูด้วยนะ ผมนี่โคตรตึงเลยเนี่ย เฮ้ยหมูมันออกไข่เป็นเนื้อเหรอวะ จ่ายค่าหมู จ่ายค่าหมู อู้ผมมีหมู3 ตัวแล้วเนี่ย ทำไมมันไม่ออกไข่มาวะ ไม่ออกไข่มาเป็นเนื้อวะ ห่วย ผมมีลูกหมูสามตัวแล้วนะเนี่ยหนีนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวกับหมาป่าจอมขโมย นี่เป็นนิทานที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ไม่เหมือนแบบไทคูนที่เก็บเงินแล้วเอาของมาฟาดกันทำไมหมูไม่ออกเนื้อวะ คุณผู้หญิง ช่วยบอกผมที ทำไมหมูสามตัวนั้นถึงไม่ออกไข่ให้ผมอ่ะ โอเคครับ มันบั๊กเหรอวะเนี่ย หรือว่ามันเป็นอะไร อู้ กลายเป็นวัว เอ๊ะเดี๋ยวทำไมเป็นวัว
ตอกสด
โอ้หมู ผมยอมจ่ายเงินให้หมู โอ้ลืมไปผมไม่มีตังค์จนเครียด
ไอสัตว์เสียโป้เสียกำมะลอนี่เงินกูได้ทับพ่อมึงตาย